หนักพีคหยุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ ห้าสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทาน Nobu ไปแค่เดือนเดียวเองค่ะ สวัสดีค่ะ ไนท์นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นสาวอวบอ้วนค่ะ ไซส์ XL เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะลดไซส์กลับมาเป็นสาวไซส์ M เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เกินคาดมากๆเลย เพราะว่าน้ำหนักพีคหยุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ ห้าสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทาน Nobu ไปแค่เดือนเดียวเองค่ะ ก็เลยให้ขึ้นแท่นเป็นรูปลักษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้การกินเนี่ยยังคงกินเยอะเหมือนเดิมปกตินะคะ แต่เหมือน Nobu เขาช่วยให้เราไม่กินจุกกินจิกเหมือนแต่ก่อนน้ำหนักก็เลยยังคงที่นะคะ ใครอยากลดแบบปลอดภัยเนี่ยไนท์แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้แน่นอนค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ